ชัดเจนทำอะไรครับ เรียนออนไลน์ พาสมหวังมาเรียนด้วยทำไมเนี่ย
ไม่ได้พามา
ฮะ
ไม่ได้พา
เออสมหวังก็อยากเรียนออนไลน์กับเขาอ๋อ เดี๋ยวอาจารย์สอนเลขไทยนะวันนี้ <laughs> ชัดเจนเรียนรู้เรื่องไหมแต่ละวันนะฮะ <laughs> เล่นแต่กับแต่สมหวัง ดูหน้าสมหวังหน่อยเนี่ยฮะ แล้วว่า <laughs> อีกไม่กี่วันนะชัดเจนก็จะไปกับโรงเรียนแล้วสมหวัง <laughs> เฮ้ย สมหวัง <laughs> เออสมหวังวันนี้ กล้วยไงกล้วย วันนี้สมหวังเออ สมหวังวันนี้มาทุ่งนาใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว <laughs> สมหวัง สมหวังมาทุ่งนา น้องชัดเจนมาได้ไหมนี่ระวังนะ <laughs>
มาเล่นมานั่ง
ฮะ ไปนั่งกับสมหวังเหรอ
ขึ้นมาเล่น เราได้อุ้มสมหวังไปออกที่ ออกก่อนเดี๋ยวไม่มีที่ขึ้น
<laughs> สมหวังแท้ไหมพี่เจนก็นั่งไม่ได้
ขึ้นไปนี่
ทำอะไรกัน เล่นอะไรกัน
จะพาไปเล่นสมหวัง
ไปเล่นไหน
ที่นี่ที่เด็ด
ไปไหน
ขึ้นได้ทุกคนขึ้นได้หมด
มันจะไปลงไอ้นี่นะ สมหวังจะไปเล่นในป่าข้าวแล้วเนี่ย อ๋อเนี่ยเหรอที่เด็ด <laughs>
คนก็ขึ้นได้
คนก็ขึ้นได้
คนมาขึ้นอยู่แถวๆนี้
สมหวัง อยู่โอเคไหมคะ อยู่โอเคไหมคะ
เหมือนสมหวังนั่งบัลลังก์ นี่มัน
อ้าว
ทุ่งนา
<laughs>
ทุ่งนาที่
อันนี้เป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนาเราอยู่หลังบ้าน
ไปสมหวังลงไปจับปลาเลย
อ่ะ ให้สมหวัง <laughs> มีแต่หญ้า
นี่
สมหวังหญ้าเต็มหางเลย
ตอนที่มันไม่มีหญ้ามันปีนขึ้น
เนาะทำอะไรครับ
เจ้ามา
หน้าพี่สมหวัง
นี่สมหวังก็กดสมหวังวูสัตก็ซิล่าต่อยเข้าไปที่หน้าก็ซิล่า อย่างจัง ระวัง ตั้งท่าให้มันเหมือนที่ปั้นมา นี่ประมาณนี้ท่าที่ปั้นมา
เป็นก็ สมหวังเป็นก็อดซิลล่าแล้วตอนนี้
นี่เหมือนท่าที่ปั้นเลย
ใช่ไหมพี่เจนบอกสมหวังเป็นก็อดซิลล่าใช่ไหมพี่เจน
ก็อดซิลล่ากำลังว่ายน้ำอยู่ นี่ว่ายน้ำอยู่เลยหางสะบัด
กางเกงนี่คืออะไรคะกางเกง
นี่ก็คือเรือรบมาสู้กับก็อดซิลล่า
<laughs> ไม่กางเกงติดอะไร กางเกงติดอะไรเนี่ย
นี่ต้นอันนี้เลย
ต้นอะไร
บักกี้ยา
ฮะ
บักกี้ยา
บักขี้ยา